นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันอาทิตย์แรม 8 ค่ำเดือน 5 ปีขาน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับเหมาะแก่การมงคลทุกชนิดนะครับ โฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีเขียวสีตองอ่อน สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่า ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงคือทิศอุดรหรือทิศเหนือ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่มีกาลกินีในชื่อคือสอสราสวรสีสอเสือหอหีบรอจุราออ่างและหอนคู่ เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตบดักถอฐานดบโททอบุเท่าและนอนเนน มายเซตวันนี้ครูโหรอาจารย์อารมณ์ชื่นชาววัยกล่าวไว้ว่า โหราศาสตร์เป็นวิชาประณีตศิลป์จะสุกเอาเผากินนั้นอย่าหมายรู้แต่ศาสตร์แต่ขาดศิลป์ก็สิ้นลายการทำนายจะแม่นยำต้องชำนาญขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นมันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ